ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เอาเลยนะคะ ค่ะเรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวชนทิชาชยขันธ์นะคะ
และดิฉันนางสาวณัฐธิดาปัญญาสิมค่ะ
ค่ะ พวกเราสองคนนะคะ วันนี้นะคะ ก็มีแอปพลิเคชันดีๆนะคะ มานำเสนอเพื่อนๆและอาจารย์นะคะ ให้ได้รับชมกันนะคะ ซึ่งมั่นใจเลยว่าแอปพลิเคชันนี้นะคะ เป็นประโยชน์เป็นอย่างมากนะคะ ต่อเพื่อนๆนะคะ เมื่อในอนาคตนะคะ เราได้เป็นครูนะคะ เราสามารถใช้แอปพลิเคชันนี้จัดการเรียนการสอนในห้องเรียนทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ onsite ได้ด้วยค่ะในตอนนี้เพื่อนคงอยากจะรู้แล้วว่าแอปพลิเคชันนี้มันคือแอปพลิเคชันอะไรแล้วก็เป็นยังไงนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า class123 ค่ะ class123 นะคะ คือโปรแกรมที่ช่วยในการจัดการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็เป็นโปรแกรมที่ช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนนะคะ เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็มีหลากหลายวิธี ซึ่งการประยุกต์ใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็จะมีแบบอย่างหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับครูผู้สอนนะคะ เป็นคนออกแบบเลยค่ะสำหรับหน้าที่นะคะ1นะคะ สามารถกำหนดห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็สามารถสร้างชื่อและก็รูปแบบตัวแทนนักเรียนนะคะ เพื่อง่ายต่อการเช็คชื่อเข้าเรียนหรือส่งงานค่ะ2นะคะ การเสริมแรง ซึ่งเป็นการให้หรือลดคะแนนนะคะ จากการส่งงานของผู้เรียนโดยเลือกการ์ดนะคะ ตามพฤติกรรมของนักเรียนของเราเลย3นะคะ เป็นการสุ่มรายชื่อนักเรียนนะคะ เพื่อตอบคำถามหรือสุ่มรายชื่อนะคะ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นกลุ่มนะคะ จากการหมุนวงล้อ การจับคู่หรือการเปิดภาพสุ่มค่ะ แล้วก็เพื่อสร้างให้ห้องเรียนนะคะ เกิดการตื่นเต้นนะคะ นักเรียนเรานะคะ เกิดการอยากรู้อยากเรียนมากเลยค่ะ4นะคะ การใช้ timer จับเวลานะคะ เพื่อให้นักเรียนของเรานะคะ ส่งงานได้ตรงตามเวลา แล้วก็ยังมี noise meter นะคะ วัดระดับเสียงในห้องเรียนของเราด้วย5นะคะ การใช้ community นะคะ เป็นการแบ่งปันข้อมูลให้นักเรียน แล้วก็ผู้ปกครองของนักเรียนได้ด้วยนะคะสำหรับนักเรียนนะคะ ก็สามารถใช้ในการติดตามคะแนนของตนเอง หรือเข้าไปดูคะแนนของเพื่อนๆได้ด้วย แล้วก็ใช้สื่อสารกับคุณครูในชั้นเรียนได้ด้วยนะคะสำหรับผู้ปกครองนะคะ ก็สามารถมีส่วนร่วมได้ด้วยเช่นกันค่ะ จะใช้เป็น message นะคะ ในการส่งข้อความถึงนักเรียนของเราเองเป็นการส่วนตัว หรือว่าจะส่งถึงคุณครูผู้ปกครองนักเรียนคนอื่นๆในชั้นเรียนก็ได้ค่ะ และ Class 123 นะคะ ก็ยังมีข้อดีและข้อเสียนะคะ เราไปดูข้อดีกันก่อนเลยค่ะ ข้อดีนะคะ1นะคะ สามารถบันทึกคะแนนรายพฤติกรรม ซึ่งจะเห็นผลได้ทันทีนะคะ โดยมีหลักฐานการลงคะแนนของคุณครูหรือการส่งงานของนักเรียนค่ะ2นะคะ ภาพกราฟิกในเว็บไซต์นะคะ มีความสดใสน่ารักนะคะ ซึ่งจะดึงดูดความสนใจนักเรียนอะดึงดูดความสนใจของนักเรียนของเราแบบอุ้ยมันสีสันน่ารักนะคะ เพราะว่ามันจะมีไอคอนตัวโชว์นะคะ หลากหลายมากให้เราได้เลือกนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นในการจัดกิจกรรมนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ส่วนข้อเสียก็มีเช่นกันนะคะ ซึ่ง1นะคะก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตในการใช้งาน2นะคะอาจจะเหมาะกับสำหรับวัยเด็กนะคะ เนื่องจากมีรูปแบบสีสันนะคะ ที่เหมาะสมกับวัยเด็กมากกว่า3นะคะ ก็ยังมีอีกอย่างหลากหลายช่องทางนะคะ ที่ยังใช้งานได้ยาก เช่นการกำหนด target ในการใช้จัดผังที่นั่งให้นักเรียนในแต่ละคาบด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นวิธีการเข้าใช้งานสำหรับคุณครู ก็เข้าใช้งานผ่านทางแอปพลิเคชัน Teacher Class 123 นะคะ บนสมาร์ทโฟนสามารถติดตั้งได้บน Play Store หรือ App Store และก็สามารถเข้าใช้ได้ทางเว็บไซต์ Class 123 ได้ด้วยค่ะ จะใช้อีเมลในการล็อกอินลงชื่อเข้าใช้งานนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีเข้าใช้งานนะคะ ซึ่ง1นะคะ ก็เข้าไปในเว็บไซต์ Class 123 เลยค่ะ 2 กด Sign in นะคะ เพื่อลงทะเบียน 3 กดเลือกเมนู Teacher นะคะ 4 กด Sign up นะคะ เพื่อสมัคร 5 นะคะ เราก็จะกรอกอีเมล แล้วก็ตั้งรหัสผ่านอะไรให้เรียบร้อยนะคะ 6 นะคะ เป็นการกด Add Class นะคะ เพื่อสร้างห้องเรียนของเรา แล้วก็เพิ่มรายชื่อนักเรียนในห้องเรียนของเราเข้าไปค่ะ เมื่อเราสร้างห้องเรียนของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างในรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดประมาณนี้เลย จะมีชื่อนักเรียนของเรานะคะ แล้วก็มีไอคอนรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ให้เลือกนักเรียนของเรานะคะ สามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าอยากจะเป็นตัวอะไรมีให้เลือกหลากหลายมากมายนะคะ แล้วก็สีสันน่ารักมาก แล้วก็จะมีรูปไอคอนด้านข้างนะคะ ซึ่งจะเป็นแถบเมนูนะคะ รายละเอียดนี้จะอยู่ในกิจกรรมของเราค่ะ น่าสนุกมากนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้แผ่นนี้นะคะ เป็นคู่มือในการเข้าร่วมกิจกรรมได้ด้วยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เป็นวิธีเข้าใช้งานสำหรับนักเรียนนะคะ Class 123 นะคะ สามารถมีทั้งของคุณครูแล้วก็ของนักเรียนนะคะ โดยนักเรียนนะคะ เข้าใช้งานทางแอปพลิเคชัน Student Class 123 นะคะ บนสมาร์ทโฟนก็สามารถโหลดติดตั้งได้ง่าย ๆ ค่ะ ซึ่งจะเข้าไปดาวน์โหลดทาง Play Store หรือ App Store ได้นะคะ แล้วก็เข้าไปใช้งานทางเว็บไซต์ได้ด้วยค่ะ ซึ่งจะเข้าระบบผ่านทางล็อกอินทางอีเมลของเราเหมือนกันเลยค่ะ ค่ะวิธีเข้าใช้งานลงชื่อนะคะ ลงชื่อเข้าใช้งานนะคะ1เลยนะคะ ก็เข้าไปทางเว็บไซต์ class123 ค่ะ 2 กด sign in นะคะ เพื่อลงทะเบียน 3 กดเลือกที่เมนู Student ค่ะ เพราะว่าเราจะเลือกไปเป็นนักเรียนเนาะสมัครเป็นนักเรียน 4 นะคะ กด sign up นะคะ เพื่อสมัคร 5 แล้วก็เราก็จะตั้งชื่อตั้งรหัสผ่าน แล้วก็ใส่อีเมลของเราให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราคลิกถัดไปนะคะ ก็จะขึ้นช่องว่างให้เราใส่โค้ดนะคะ โค้ดนี้นะคะ ครูก็จะเป็นคนกำหนดให้นะคะ ซึ่งนักเรียนแต่ละคนนะคะ จะมีโค้ดที่ไม่เหมือนกันนะคะ ครูก็จะเป็นคนส่งให้นะคะ เราก็กรอกโค้ดเข้าไป ก็จะเข้าสู่ห้องเรียนได้สำเร็จค่ะ เมื่อเราเข้าสู่ห้องเรียนแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างห้องเรียนของเราก็จะมีรูปแบบแล้วก็รายละเอียดประมาณนี้เลยนี่ค่ะ เข้าห้องเรียนของเราก็จะมีชื่อของเราชื่อห้องนะคะ ก็จะมีจำนวนดาว แล้วก็มีบอร์ดมี message นะคะ ที่ครูจะส่งถึงเราเราก็สามารถเข้าไปดูได้เลย ซึ่งรายละเอียดนี้จะอยู่ในกิจกรรมของเราค่ะ นี่ก็ถึงกิจกรรมแล้วนะคะ ซึ่งกิจกรรมของเรานะคะ ก็น่าสนุกมากๆเลยค่ะ ขอเชิญครูพี่อิงนะคะ มาพาเพื่อนๆเล่นกิจกรรมได้เลยค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมนะคะ เราก็ลองไปทำความรู้จักกับแอป class123 เพิ่มเติมกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เมื่อคุณครูนะคะเข้าไปในแอป class123 แล้วนะคะ ก็จะมีการแอป Class น่ะก็คือการสร้างห้องเรียนค่ะ โดยเรานะคะจะสร้างห้องเรียนนะคะ เช่น ไปค่ะ แล้วก็เลือกเกรดนะคะ ต่อไปนะคะก็คือแอป My Class ค่ะ เข้าไปในคลาสค่ะ ต่อไปนะคะก็จะคือการใส่ชื่อของเด็กๆค่ะ ถ้าคุณครูคนไหนนะคะ มีรายชื่อของเด็กๆอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถคัดลอกนะคะ และก็นำไปวางได้เลยค่ะ รายชื่อของเด็กๆนะคะ ก็จะขึ้น เมื่อเราเข้าห้องเสร็จแล้วนะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็จะเห็นไอคอนของเด็กๆนะคะ มีรายชื่อ ครบทั้งห้องเลยนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นของ Student นะคะ Student เนี่ย สามารถ สักครู่นะคะ สามารถนะคะที่จะเช็คชื่อได้นะคะ โดยกด attendance นะคะ attendance เนี่ยจะเป็นการเช็คชื่อนะคะ โดยสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นการเข้าเรียนค่ะ สีแดงก็จะเป็นการขาดเรียน สีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นการมาสาย สีฟ้านะคะ ก็จะเป็นการออกจากห้องเรียนนะคะ เร็วนะคะ เรากด confirm ไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราอยากเสริมแรงเด็กนะคะ โดยเสริมแรงทางบวกหรือทางลบนะคะ เราสามารถกดที่ไอคอนของเด็กนะคะ หรือกดที่รายชื่อได้ค่ะ แล้วเราก็กดว้าวนะคะ ว้าวเนี่ยจะเป็นการให้คะแนน นะคะ โดยการจะเป็นทัศนคติในห้องเรียนนะคะ หรือการมีส่วนร่วม การทำดีนะคะ หรือว่าการมีน้ำใจ การทำงานเป็นทีม หรือการมีความรับผิดชอบนะคะ ท่านี้นะคะก็จะเป็นการมีทัศนคติในห้องเรียนค่ะ ก็จะมีเสียงที่ฉูดฉาดมากเลยนะคะ เสียงดังฟังชัดนะคะ ก็จะทำให้เด็กเนี่ยมีความตื่นเต้นคะแนนขึ้นแล้วค่ะ แต่ถ้าเด็กคนไหนนะคะทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในชั้นเรียน หรือคุณครูไม่พึงประสงค์ต่อพฤติกรรมนั้นนะคะ ก็กด no no ค่ะ no no นะคะ ก็จะขึ้นพฤติกรรมให้เลือกเหมือนที่พูดมาดังกล่าวนะคะ อย่างเช่นเด็กคนนี้นะคะ ไม่มีน้ำใจเลยนะคะ ก็คะแนนนะคะ ก็จะติดลบอย่างนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Class Gold Ticket นะคะ Class Gold Ticket นะคะ ก็คือไข่ทองคำค่ะ ในห้องเรียนนะคะ เราจะมีการล่าไข่ทองคำค่ะ โดยครูผู้สอนนะคะ สามารถจัด ได้ว่าไข่ทองคำเนี่ยควรมีกี่คะแนนนะคะ โดยให้ผู้เรียนได้ล่า เมื่อผู้เรียนคนใดนะคะ ที่ถึงไข่ทองคำก่อนนะคะ คนนั้นนะคะเป็นผู้ชนะค่ะ ต่อมานะคะก็คือ timer ค่ะ ก็คือการจับเวลานั่นเองค่ะ อย่างเช่นเราอาจจะกำหนดได้นะคะ ทำแบบทดสอบ ภายในเวลาที่เรากำหนดให้ค่ะ อาจจะเป็น 1 นาที 5 นาที 10 นาทีนะคะ แล้วก็ นับเวลาถอยหลังเลยค่ะ เมื่อเด็กนักเรียนคนใดนะคะ ที่ทำเวลาได้ในเวลาที่เรากำหนดนะคะ เราก็จะเสริมแรงทางบวกไปเลยค่ะ แต่จะมีอาร์มนะคะ ก็เป็นการนับเวลาเหมือนกันค่ะ 5 นาทีค่ะ ต่อมานะคะก็คือ stopwatch stopwatch เนี่ยก็จะเป็นการจับเวลานะคะ โดยครูผู้สอนเนี่ยสามารถจับหยุดหรือว่า reset หรือว่าดำเนินต่อไปได้ค่ะ ต่อมาสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือ noise meter นะคะ noise meter เนี่ยจะเป็นการวัดระดับเสียงของ ห้องเรียนค่ะ โดยครูผู้สอนไม่จำเป็นต้องว่าเด็กนักเรียนเลยนะคะ อาจจะใช้ตัวสีแดง นักเรียนเสียงดังเกินไป ตัวสีเหลือง เสียงเริ่มดัง ตัวสีเขียว โอเค กำลังพอดี กำลังสบายหูนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือ Lucky Draw นะคะ Lucky Draw นะคะ จะเป็นการสุ่มเลือกรายชื่อของเด็กค่ะ อาจจะเช่นการตอบคำถาม เช่นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการเลือกผู้เรียนตอบคำถามนะคะ สะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องจับฉลากเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็คือ Pick a Group ค่ะ จะเป็นการจัดที่นั่งของเด็กๆนะคะ อันนี้เราจัดไว้แล้วค่ะ พอจัดที่นั่งเด็กๆนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเด็กๆแต่ละคนเนี่ย ก็จะมีคะแนนกลุ่มรวมนะคะ ทำให้ครูผู้สอนเนี่ยสะดวกมากค่ะ ต่อมานะคะก็คือการสุ่มวงล้อค่ะ สุ่มวงล้อนี่นะคะ อาจจะใช้รายชื่อของเด็กนักเรียน หรือว่าเป็นคำถามที่เราอยากจะถามก็ได้นะคะ เพื่อสุ่มวงล้อทำให้เด็กเกิดการตื่นตัวและตื่นเต้นค่ะ เราก็จะสุ่มนะคะ ดังน่าฟังมากเลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือการ Random Match นะคะ การ Random Match เนี่ย อาจจะเหมือนการจับคู่ทำงานหรือว่าการจับบัดดี้นะคะ แอปพลิเคชันนะคะก็จะทำการสุ่มเลือกรายชื่อให้ อย่างเช่นคนนี้คู่กับคนนี้นะคะ รายชื่อก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ออกมาเป็นคู่ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือ Bell นะคะ Bell เนี่ยจะเป็นเสียงนะคะ อย่างเช่นถ้าเราจัดกิจกรรมอยู่แล้วเราอยากให้เด็กนักเรียนนะคะ สนใจในกระดานเราเราก็กดไปเลยค่ะ หรือว่าเราอยากจะเตือนเรื่องเวลาที่เรากำหนดไว้กำลังจะหมดเวลานะคะ ก็กด หรือกดหยุด เสียงดังฟังชัดนะคะ แล้วก็น่าตกใจมากเลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือ chalkboard ค่ะ ตัว chalkboard เนี่ยจะเหมือนกับกระดานดำเลยค่ะ เราสามารถพิมพ์ได้นะคะ อย่างเช่น ที่จะเขียนได้นะคะ ไม่ว่าจะพิมพ์หรือเขียนก็สามารถเขียนได้เหมือนกันค่ะ หรือสามารถขีดเส้นได้เลยค่ะ แม้กระทั่งการแทรกรูปเข้าไปนะคะ เราก็ยังแทรกรูปได้ค่ะ แล้วถ้าสมมุติเราอยากแชร์ คำถามหรืออยากตั้ง assignment อะไรให้เด็กนะคะ เราก็กดตรงแชร์ค่ะ แล้วก็กดบอร์ดค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ต่อไปนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ มาตอบคำถามค่ะ โดยที่เราส่งลิงก์ให้นะคะ ในแชทกลุ่มเมื่อวานนี้เนาะ ก็อยากให้เพื่อนนะคะ มาตอบคำถาม เลยค่ะว่า คำถามว่าแอป class123 นะคะ คืออะไรค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ กดเข้าไปในแอป Student class123 นะคะ แล้วก็มาตอบคำถามนะคะ โดยเรานะคะจะตั้งบอร์ดให้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ไปคอมเมนต์ค่ะ ถ้ามีนักเรียนคนไหนนะคะ คอมเมนต์มานะคะ คอมเมนต์ก็จะเด้งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เพื่อนๆนะคะ ตอบคำถามก่อนนะคะ เรามาดูอย่างต่อไปเลยนะคะ ก็คือ Ask Now Comment นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น คล้ายๆกับ การสั่งการบ้านนะคะ หรือว่าสมุดจดอย่างเช่นการบ้านวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ การบ้านมีแบบทดสอบ บทที่ 1 2 3 อย่างนี้ค่ะ ผู้เรียนนะคะก็จะสามารถเห็น งานที่เราสั่งเด็กได้ค่ะ ต่อมานะคะก็คือการ checklist checklist เนี่ยจะเป็นการ รวบรวมการส่งงานหรือรวบรวม สิ่งที่คุณครูนะคะได้ตรวจสอบแล้วว่าเด็กนักเรียนเนี่ยมีงานส่งนะคะ ก็จะสามารถกำหนดวันได้ค่ะ แต่อันนี้เรายังไม่ได้ส่งงานเด็กๆนะคะ ต่อมาค่ะก็คือ Award Multiple นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเด็กๆนะคะ สามารถโหวตกันเองในห้องเรียนได้นะคะ ว่าเด็กคนไหนเนี่ย คนนี้ชอบเพื่อนในคนนี้เพราะว่ามีน้ำใจอย่างนี้ค่ะ ก็สามารถโหวตได้นะคะ แล้วคะแนนรวมการโหวตนะคะ ก็จะมาอยู่ในนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะดูนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ย ทำกิจกรรมเราแล้วหรือเปล่านะคะ บอร์ดยังไม่ขึ้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราทำการส่ง
ใช่ค่ะครูพี่อิงบอร์ดยังไม่ขึ้นค่ะ เพื่อนๆรอสักครู่นะคะ จะได้ร่วมกิจกรรมกัน ซึ่งบอร์ดนี้นะคะก็ใช้งานไม่ยากเลยนะคะ ก็เหมือนการคอมเมนต์นะคะ ก็ไปคอมเมนต์โพสต์เพื่อนนะคะ เหมือนใน Facebook เลยค่ะ ใช้งานง่ายมากๆ คอมเมนต์นี้นะคะ ก็สามารถเห็นคอมเมนต์คนอื่นได้ด้วย สามารถเข้าไปกดไลค์หรือว่าเข้าไปพูดคุยกับเพื่อนๆในคอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ
เอาละค่ะ เราก็ได้ทำการส่งบอร์ดไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมารอดูตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ มาแล้วค่ะ เด็กหญิงพันวณีศรีภักดีนะคะ class123 คืออะไร คือช่วยจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนค่ะ ให้มีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ตอบถูกนะคะ แล้วก็จะไปให้คะแนนเสริมแรงเด็กหญิงพันมณีกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีส่วนร่วมในชั้นเรียนนะคะ เรากลับมาดู มีเด็กๆอีกไหมคะ เด็กชายอิสรายามุนีนะคะ โปรแกรมในการจัดการเรียนรู้นะคะ ของผู้เรียนผู้สอนนะคะ นางสาว Phimlapas Yaowalak นะคะ ช่วยดึงดูดความสนใจของนักเรียน เช็คชื่อและเช็คการส่งงาน เช็คเวลาเรียนค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นกิจกรรมดีๆ หรือว่าการบอกต่อแอปดีๆนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปประยุกต์ใช้งานเกี่ยวกับแอป class123 นะคะ ทั้ง onsite หรือออนไลน์นะคะ เป็นแอปดีๆที่ช่วยให้เรานะคะ จัดการเรียนการสอนได้ง่ายขึ้นมากค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคเยี่ยมมากเลยอันนี้ก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่ มันก็จะคล้ายกับ Class Dojo ใช่ไหม คล้ายไหม
คล้ายกันค่ะ
คล้ายกันแต่แอปพลิเคชันทั้งสองอันเนี่ยมันจะมีจุดเด่นจุดด้อย นะที่แตกต่างกัน นิดหน่อยClass 1 2 3เนี่ยจะมาทีหลัง นะ ไอ้ Dojo เนี่ยมาก่อนสร้าง Dojo มาก่อน พอเสร็จแล้วคนพัฒนาต่อไอ้คนพัฒนาต่อเนี่ยมันได้เปรียบไง เหมือนกับทำร้านค้านะทำร้านแรกมันก็จะแบบนะ มันเห็นจุดอ่อนละนะมันก็มาทำเป็น class 1 2 3นะซึ่ง class 1 2 3เนี่ยก็จะมีความเขาเรียกอะไร ความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะก็เราเจาะลึกได้ละเอียดดีนะครับกลุ่มนี้ก็เจาะลึกได้ละเอียด ว่า มันสามารถนำไปใช้ การจัดการชั้นเรียนนะครับนะอย่างที่เหมือนกับที่อาจารย์บอกของ Class Dojo มันก็ไม่แตกต่างจาก Facebook เท่าไหร่ ใช่ไหม ไอ้ Class 1 2 3 ก็เหมือนกับ Facebook นี่แหละ นะแต่มาเปลี่ยนจากแบบสาธารณะมาเป็นแบบแค่กลุ่ม นะครับอันนี้มันก็จะมี สร้างทีมของ ผู้ปกครองของใครก็ได้นะครับที่เราต้องการให้มีส่วนร่วมในการเข้ามารับทราบผลการเรียนของผู้เรียนนะ คือนอกจากผู้ปกครองแล้วเนี่ยมันก็จะมีผู้บริหารก็รับทราบได้ด้วยนะครับดึงเพื่อน ผู้สอนเข้ามาได้ด้วยดังนั้น Class 1 2 3 เนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆกับ Microsoft Teams ที่นักศึกษาเห็นนี่แหละนะครับคล้ายกันนะ